การเก็บคริปโทเคอเรนซีให้ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงที่อาจนำไปสู่การสูญเสียเงินลงทุน เพราะไม่มีศูนย์กลางในการร้องเรียนหรือกู้คืน การเก็บคริปโตแบ่งเป็น Hot Wallet ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เช่น Binance หรือ Bitkub ซึ่งสะดวกแต่มีความเสี่ยงสูงต่อการถูกแฮ็ก Keylogger หรือการโจมตีผ่าน Wi-Fi สาธารณะ และ Cold Wallet คือกระเป๋าเงินเย็นไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เช่น Hardware Wallet ที่เก็บ Private Key อย่างปลอดภัย แม้ Hardware Wallet จะมี PIN และ Seed Phrase สำหรับกู้คืน แต่ความประมาทของผู้ใช้ เช่น ทำ Private Key หาย หรือการทำธุรกรรมไม่สมบูรณ์จากไฟฟ้าขัดข้อง ก็อาจทำให้สูญเสียสินทรัพย์ได้ กรณีศึกษา เช่น เจมส์ ฮาวเวลส์ที่ทิ้งฮาร์ดไดรฟ์ที่มีบิตคอยน์แปดพัน เหรียญในหลุมฝังกลบ และสเตฟาน โทมัสที่ทำรหัสผ่าน Iron Key ที่มีบิตคอยน์เจ็ดพันสองร้อย เหรียญหาย เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ควรเลือกใช้ Wallet หรือแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ปลอดภัย และใช้ วี พี เอ็น กระจายการเก็บคริปโตใน Wallet ที่หลากหลาย ตรวจสอบอุปกรณ์ด้วยแอนตี้ไวรัสและ Firewall ใช้ ทู เอฟ เอ และรหัสผ่านที่เดายาก ไม่บันทึกในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หากข้อมูลสูญหาย บริษัทอย่าง เอ ที แอล Recovery สามารถช่วยกู้คืนกระเป๋าที่ลืมรหัสผ่าน ถูกลบ หรือเสียหายจากฮาร์ดแวร์ล้มเหลวได้ สิ่งสำคัญคือต้องปิดอุปกรณ์ทันที หากมีการลบโดยไม่ตั้งใจ นอกจากนี้ Social Engineering หรือการถูกหลอกให้ทำธุรกรรมโดยไม่ไตร่ตรอง ก็เป็นภัยคุกคามที่ไม่ควรมองข้าม